สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราให้เห็นแค่มือก่อนนะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นใครจะบอกว่าวันนี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่เขาจะพาดิฉันเนี่ย ไปไหนก็ยังไม่รู้เลย แล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยต้องมาช่อง FARBEER เลียไม่หยุดแล้วล่ะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเธอว่าเธอจะเป็นใคร ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตะดา
ตกใจหมดเลยค่ะ
แม่โทรหาหนูแต่เช้าแล้วพาหนูมาเนี่ยโอ้โหเช้ามืดเลยพาหนูไปไหนคะวันนี้
จะพาไปพักผ่อนเบาๆ หาอะไรกินอร่อยๆ ไม่ไกลจากกทมบางแสนดีกว่าค่ะ
บางแสนเหรอเขาบอก
ใช่ จะพาไปพักผ่อนที่บางแสน
เขาบอกว่าบางแสนต้องไปกับบางคนเท่านั้นมันเรื่องจริงไหม
ก็อาจจะจริงค่ะนะคะ
แล้วเราแล้วเราไปบางแสนเราจะเจอบางคนไหมนะ
เจอค่ะ ยังไงต้องเจอแน่นอนค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะแม่ไปไปค่ะ
ไปค่ะ FARBEER รีวิว สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันท็อฟฟี่นิชนันนะคะ วันนี้พามาพักผ่อนไม่ไกลจากกทมค่ะ อยู่ที่บางแสนนะคะ เราพาทุกท่านมาที่ร้านอาหารโพทะเลหลวงนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนอกจากอาหารอร่อยแล้ว มีกิจกรรม activity ด้วย สามารถที่จะพายเรือล่องเข้าไปตามลำน้ำนะคะ เป็นป่าเป็นปากอ่าวนะคะ ติดกับทะเลนะคะ บรรยากาศแบบ สบายๆค่ะคุณค่ะ ตามท็อฟฟี่มาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกิจกรรม activity ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพายเรือนะคะ บริเวณนี้นะคะ ลงจากเอ่อบริเวณท่าของร้านโพทะเลหลวง แล้วก็เลาะเข้าไปนะคะ เป็นป่ากงกงกลางนะคะ แล้วก็ออกสู่ปากทะเลตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็วนกลับมาตรงนี้ สบายๆสนุกๆนะ ใครที่อยากจะมาทานอาหารที่นี่ แล้วก็อยากจะมาพายเรือเล่นต้องมาที่โพทะเลหลวงนะคะ บางแสนนะคะ ทางมาอ่างศิลา สนุกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปพายเรือกันค่ะคุณ
เกิดอะไรขึ้นคะแม่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ
หล่อนถ่ายอยู่เหรอ
เมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่ค่ะรายงานนิดนึงค่ะ
เออ นิดหน่อย นิดหน่อย อ่ะ ไปได้ เบียร์
แนะนำหน่อยว่ารองรองเท้าใส่มาทุกคนเป็นยังไงคะ
รองเท้าส้นสูงได้
แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นแบบเป็นโฟมลอยแบบแพลอยนะ
เบียร์แล้วเราจะพายพายกันไงอ่ะ โอเค
แม่อันนี้คือเราต้องพายเองเลยเหรอคะ
ใช่
เอาละค่ะ
คือคนนึงต้อง
คือการอ่าโอเคค่ะ
พอเรา
สาธิตนิดนึงค่ะคุณพี่
ดึง
โอเค
ค่ะ
ดึงนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้
หน้าพายมันจะ
โอเค
ลุยน้ำไป
อ๋อโอเค
สามารถอยู่
อ๋อโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะ เบียร์โอเคนะเบียร์
โอเคมากค่ะหนูทรงตัวได้ค่ะแม่ว่ายน้ำเป็นหนูว่ายน้ำเป็นเราเป็นลูกแม่น้ำเรารอด
ใช่โอเคค่ะ
โอเคนะแม่นะ
โอเค
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันนะคะไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะล่องไปกันนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายเบียร์ด้วย
โอเคค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรากำลังพายเรือกันนะคะอยู่ที่ ป่าโกงกางนะคะ
ค่ะ
ริมทะเลบางแสนนะคะออกจากร้านโพทะเลหลวงนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมาทานอาหารเสร็จแล้วก็มีกิจกรรมนะคะ activity ให้เราพายเรือกันนะคะบริเวณที่ปากอ่าวบางแสน
ชิลมากเลยอ่ะ
ชิลมากแล้วก็บรรยากาศดีมาก
จริงๆแล้วทริปนี้เราตั้งใจว่าเราจะมาบางแสนเพื่อที่จะมาทำงานนะหาสถานที่สงบสงบทำงาน
ใช่ ใช
แต่พอ่มาถึงแล้วแบบที่นี่แนะนำบอกว่ามีพายเรือเราก็เพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่เราเคยมาทานที่นี่แล้ว
โอเคมากเลยอ่ะ
คุณแม่เข้าสู่ทางด้านในแล้วไหนต้องแพนกล้องจับกล้องให้ท่านผู้ชมดู
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในค่ะ
Audio Jungle.
สำหรับใครที่กลัวหลงนะคะพายเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวค่ะเขามีป้ายลูกศรอยู่ด้านหลังนี่นะคะคอยบอกทางว่าเลี้ยวไปทางไหนชี้ไปทางไหนสบายมากเลยนะคะเก๋ค่ะ ไปต่อเลยค่ะนี่เลี้ยวไปทางนี้ค่ะตามลูกศรบอกนะจ๊ะ
เป็นอะไรแม่
เนี่ยไม่เอาอย่าออกทะเลเบียร์กลัวเขาฟัง
ไม่น่ากลัวมันไม่มีคลื่นคลื่นนิดเดียวเอง
เนี่ยเนี่ยมันโยกอ่ะ
มันไม่โยก
ไม่เอาอีเบียร์เร็วๆเบียร์
มันไม่โยก
เบียร์เบียร์ไม่ เอา
อะไรกลัวอะไรจริงเหรอ
โอ้กลัว
มันไม่มีอะไรเลยแม
ห่ยอกสั่นไปหมดแล้วเนี่ยอีเบียร์เร็ว
แม่ถึงฝั่งแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากสนุกมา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 ก ไม่เอาอย่าออกทะเล ข้างในเก๋มากมีป้ายบอกทางหมดเลยแล้วก็จะเห็นกิจกรรมของเราที่ผ่านมานะคะเก๋มากอยากให้มากันเยอะๆค่ะแต่ฉันกรี๊ดสุดฤทธิ์เลยว่าคลื่นแรงนิดนึงตอนออกปากอ่าวนะคะแต่สนุกค่ะนี่แหละค่ะเป็นกิจกรรมสุดพิเศษของเรานะคะในการมาพักผ่อนนะคะที่บางแสนไม่ไกลจากกทมค่ะใครสนใจอยากจะสนุกกับที่นะคะก็มาได้ที่ร้านโพทะเลหลวงนะคะอาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็มีกิจกรรมให้พายเรือเล่นด้วยถ้ามาจากทางฝั่งอ่างศิลาผ่านศาลเจ้านาจามานะคะทางมาเขาสามมุกยูเทิร์นปุ๊บร้านอยู่ฝั่งทะเลเลยนะคะเห็นป้ายใหญ่ๆสีเหลืองๆโพทะเลหลวงนะคะถ้ามาจากบางแสนก็เขาสามมุกนะคะตรงมาจะมาอ่างศิลาอยู่ซ้ายมือเลยทางมาง่ายค่ะร้านแบบใหญ่โตมากแล้วก็ป้ายชัดเจนค่ะมากันนะคะที่โพทะเลหลวงค่ะ
ค่ะ
recommend ค่ะทอฟฟี่ให้ค่ะคุณขาเอาเป็นว่าใครอยากจะมาสนุกกับทอฟฟี่แบบนี้นะคะอยากจะสำรองที่นั่งนะคะศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด สอง เก้า เก้าเน้นย้ำค่ะ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด สอง เก้า เก้า นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Facebook ของโพทะเลหลวงซีฟู้ดภาษาไทยเลยนะคะ เจอแน่นอนค่ะ เลิศค่ะ